คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัดแมงสาบนะครับ ซึ่งเป็นแมงสาบตัวเล็กๆอ่ะ คือจะบอกว่าที่บ้านผมอ่ะมันเยอะเกินไปแล้ว และที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้ามาในห้องนอนวินด้วย มันไม่ไหวแล้วไง ก็เลยคิดว่าจะล้างบ้านแมงสาบไปเลย ใช้อาวุธหนักอาร์ทควันเนี่ยแหละ
ช่วยกันเลี้ยงลูก
ยังไงรบกวนฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ก็เรื่องจริงเลยคือที่คอนโดเนี่ยมีแมงสาบเยอะมากๆเลย และแมงสาบมันโผล่มาตลอดเวลาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคแล้วอะตอนเนี้ยซึ่งวิธีการกำจัดแมงสาบเนี่ยมันมีหลายวิธีนะ หลักๆที่เขาใช้กันก็คือพวกเหยื่อมีพิษ เหยื่อมีพิษเนี่ยมันก็จะเป็นแบบกล่องและด้านในมีเหยื่อ ให้แมงสาบเข้าไปแทะด้านในแล้วก็ออกมาตายด้านนอกใช่ไหมนอกจากนั้นนะมันจะมีเหยื่อมีพิษอีกแบบหนึ่งอะที่มันเป็นหลอดแล้วไปบีบตามร่องต่างๆเนี่ยอันเนี้ยผมยิ่งไม่กล้าใช้เลยเพราะเราไม่รู้ไงว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องวินจะคาแล้วไปแตะจับจับอะไรบ้างเดี๋ยวเห็นอุ๊ยก้อนสีขาวๆอะไรเอาไปจิ้ม พี่วอพี่วอพี่วอมันคงจะไม่ดีใช่ไหมล่ะเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าการกำจัดแมงสาบด้วยวิธีอื่นเนี่ยอย่างเช่นการใช้บ้านแมงสาบอ่ะคือด้านในจะเป็นกาวแล้วก็จะเป็นอาหารแบบเหม็นๆติดไปข้างในทีนึงซึ่งมันก็หลอกล่อแมงสาบได้ระดับหนึ่งแต่ข้อเสียคืออย่างที่บอกคือน้องวินเราก็ไม่รู้ไงว่าเขาอ่ะจะเจอบ้านแมงสาบไปปั๊บเขาทำยังไงไงเอามือล้วงแน่นอนผมรับรองได้ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ต้องรอแมงสาบมาติดกับมากินหรือว่ามาติดกาวนั่นเองมันก็แค่ควบคุมแมงสาบได้ในระดับหนึ่งและผมบอกไว้เลยนะว่าแมงสาบเนี่ยมันโหดมากผมไปศึกษาเรื่องสรีระกายภาพเกี่ยวกับแมงสาบมาเพราะว่าเราอยากรู้ไงว่าถ้าเราจะจัดการต้องทำยังไงบ้างเขาบอกว่าแมงสาบเนี่ยตายยากมากไอ้ตายยากก็เรื่องหนึ่งนะที่ประเด็นที่สำคัญเลยนะถ้ามีแมงสาบตัวเมียหนึ่งตัวหลุดเข้ามาในบ้านตัวเดียวพอเลยนะมันวางไข่ได้เลยมันไม่ต้องมีตัวผู้ผสมพันธุ์มันวางไข่ได้เลยก็เลยบอกเลยว่าแมงสาบแค่ตัวเดียวเข้ามาในบ้านเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลยดังนั้นการที่เราจะจัดการแมงสาบเนี่ยก็พอมีวิธีหนึ่งการใช้อาร์ทควันนั่นเองต้องบอกเลยว่าอาร์ทควันนะผมใช้มาแล้วสองรอบได้ผลดีมากแมงสาบตายเกลื่อนแล้วก็หายไปนานมากเลยแต่สุดท้ายมันก็กลับมาใหม่เพราะว่าพอเราซื้อผลมงผลไม้อะไรมาพวกนี้มันก็ติดมาไงพอมันติดมาปั๊บมันก็มาแพร่พันธุ์วางไข่กันที่บ้านเราใหม่อีกรอบหนึ่ง ผลก็คือแมงสาบมันก็กลับมาเรื่อยๆแต่ข้อดีคือมันหายหายจริงๆสุดยอดจริงๆข้อเสียของอาร์ทควันคือเราจะอยู่บ้านไม่ได้ประมาณสักสามชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเพราะว่าช่วงที่สามชั่วโมงเนี่ยมันจะรมควันทั้งบ้านเลยบ้านจะกลายเป็นสีขาวแล้วแบบเราเข้าไปอยู่ไม่ได้นะเข้าไปอยู่ในน้ำมูกน้ำตาไหลเลย สำหรับวิธีการใช้อาร์ทควันเนี่ยก็ไม่ยากเลยเราก็แค่เอาอาร์ทควันเนี่ยแกะออกมาให้เรียบร้อยนะเอาน้ำใส่ตามระดับที่เขาแจ้งไว้เสร็จแล้วเอาไอ้ของด้านในเนี่ยวางบนน้ำอีกทีหนึ่งไม่นานนะควันก็จะเริ่มขึ้นพอควันขึ้นปั๊บเนี่ยเราก็ปิดประตูบ้านหนีออกไปนอกบ้านได้เลยแต่ต้องนิดนึงว่าก่อนใช้งานนะครับสำหรับคอนโดเนี่ยให้เอาพลาสติกคลุมสัญญาณกันไฟไหม้ให้เรียบร้อยก่อนทุกจุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดควันมันเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้สัญญาณไฟไหม้เนี่ยดังขึ้นได้และอาจจะรบกวนคนข้างบ้านหรือว่ามันอาจจะเกิดปัญหาอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นคนอื่นเขานึกว่าไฟไหม้อย่างเงี้ยก็งานเข้าแน่นอนอย่าลืมไปแจ้งคนอื่นไว้แจ้งยามแจ้งอะไรก็ได้เนี่ยว่าบ้านนี้กำลังรมควันแมลงอยู่ด้วยอาร์ทควันไม่ต้องตกใจไม่ใช่บ้านไฟไหม้แจ้งเขาให้รู้ด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็ได้ ลมควันเสร็จปั๊บผมก็เอาวินไปเที่ยวที่อื่นเลย แล้วกลับมาอีกทีคือตอนเย็นๆ พอมาถึงบ้านปั๊บก็ให้วินอยู่ข้างล่างก่อนนะ แล้วก็ขึ้นมาจัดการเคลียร์ของให้เรียบร้อยเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าแมงสาบตายเกลื่อนเลย ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดอ่ะ คือบอกเลยนะแมงสาบอ่ะ เวลาเราเห็นอ่ะ เราเห็นแค่ตัวใหญ่ๆไง ตัวที่แบบประมาณสักหนึ่งเซนขึ้นไปอ่ะ แต่พวกตัวเล็กๆอ่ะเราไม่เห็น แต่พอเราใช้อาร์ทควันปั๊มนะ โอ้แม่เจ้า เยอะมากๆเลย แล้วตายแบบทุกห้องทุกจุดอ่ะมีหมดเลยอ่ะ ออกมาตายเต็มไปหมดเลย ก็บอกได้เลยนะว่าแบบ สะใจมาก ชอบมาก แต่ทีเนี้ยพอแมงสาบตายหมดปั๊บเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าอาร์ตควันเนี่ยคือมันมีควันไง และตัวควันเนี่ยมันก็จะตกลงพื้นเต็มไปหมดเลย กวาดบ้านถูบ้านให้เรียบร้อย พวกผ้าต่างๆ ผ้าม่านผ้าปูที่นอนอะไรพวกนี้มันโดนควันด้วย ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยก็อยากจะให้เอาไปซักให้หมดเลย ซึ่งบอกเลยว่าสัปดาห์นั้นเนี่ยผมก็ซักกันแบบระนาวเลย ซักทั้งบ้านเลย เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ลูกไปโดนอาร์ตควันกลัวว่ามันจะอันตราย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการกำจัดแมงสาบเนี่ยวิธีนี้เป็นวิธีการที่ผมแนะนำละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บ้านไหนมีแมงสาบหนักมากปวดหัวสาหัสกับแมงสาบแล้วแบบทนไม่ไหวแล้วนะ อยากให้ลองใช้กันดูนะอาร์ตควันโหดมากๆ แต่อย่าลืมนะถ้าเกิดว่ามีเด็กเนี่ยก็ระวังเรื่องสุขภาพเด็กด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อาร์ตควันฆ่าทุกอย่างแมงสาบล้นบ้านตายหมดเกลี้ยง ก็ขอจบลงเพียงนี้กันนะครับ ยังไงรบกวนกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ